เฮ้ยไม่มีอะไรกินเลยเว้ย ใครมีขนมกินบ้างวะใครมีขนมกินบ้างวะ ขนมมากินบ้างเด้
ไม่
เอาขนมมากินบ้างเด้
แยกกันเล่นตลกเจอเกินสนุกไหมจ้าเด็กๆ สนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม
เอาเลยสิ
ว้าย
เฮ้ยแกงหมีหิวข้าว่าแกชักจะล้ำเขตข้าวนะ
เอาเฮ้ย แกต่างหากที่มารับเขตของข้า
อ้าวคุณก็สวยดิงั้นตอนเย็นวันนี้เจอกัน
แกอย่าวิ่งหนีแล้วกัน
นี่พวกเธอ คิดว่าการเป็นอันธพาลเกเรน่ะมันดีมันเท่นักหรือไง ถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไงคะ ถ้าโตขึ้นไปยังทำตัวแบบนี้อยู่อีกนะคงไม่พ้นโดนตำรวจจับแน่ๆสุดท้ายก็ต้องติดคุก หนักเข้าไปอีกก็ต้องโดนประหารชีวิต คนที่เสียใจที่สุดเป็นใครทราบไหมคะ ครูอยากให้พวกเธอรักกัน อยู่โรงเรียนเดียวกันจะทะเลาะกันไปทำไม ครูว่านะ หันมาทำสิ่งที่มันดีๆที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมดีกว่า เช่นรู้จักไปทำงานอื่นๆไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ไม่เห็นต้องทะเลาะกันเลยนี่คะ วันนี้ ถือว่าคุณครูให้อภัยพวกเธอก็แล้วกัน คนเราทำผิดพลาดกันได้ ให้อภัยกันรักกันเหมือนเดิม เพราะคุณครูก็รักพวกเธอทุกคน มา รักกันนะเลิกทะเลาะกันนะคะ รับปากครูได้ไหม ได้ไหมคะ ได้โอเค
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいある。
เฟเฟมีมี
ปิงปองแช่ปิงปองแช่แช่
นี่พวกเธอหยุดก่อน
นี่เหรอ
ฉันมีเรื่องจะปรึกษา คือว่าแม่ของฉันไม่สบายฉันไม่มีเงินไปรักษาฉันต้องทำไงบ้างหรอ
ฉันว่า เราต้อง
ไปหาของมาขายไง
อ๋อใช่
งั้นก็ดีเหมือนกันนะงั้นเราไปหาของมาขายกันเถอะ
ไปเถอะพวกเรา
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
แม่จ๋าหนูมีเงินมารักษาให้แม่แล้วนะ
อ่ะสุดาไปด้วยกัน
อะไรมากมายที่ทำให้เราไม่ควรรักกัน แต่ว่าฉันเองไม่สนใจ ขอฟังตัวเองเท่านั้น มันอยากจะรักเธอ แม้ต้องเจอเรื่องราวอะไรก็ตาม หัวใจยังสั่น ยังยืนยัน ไม่เห็นทางเดินเข้าไป ข้างในจิตใจของเธอ แต่ว่าฉันเองไม่ท้อใจ ขอทุ่มเทไปอย่างนั้น ไม่อยากจะรักใคร แม ว่าเธอไม่มองกลับมาก็ตาม จะขอพยายามด้วยชีวิต จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป จะทำให้เธอได้รู้และได้เข้าใจ ทุกสิ่ง ทุกความหมายในคำว่ารัก จากฉันคนนี้